สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 13 นะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนตุลาคมนะครับซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่มียอดขายค่อนข้างดีมากๆนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่า iPhone 13 นั้นเหมาะที่จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone หรือว่าคนที่อยากจะใช้ iPhone แต่ว่ามีงบไม่เยอะนะครับก็สามารถเลือก iPhone 13 ไปใช้งานได้ในเรื่องของราคาปัจจุบันนะครับสามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งราคาแต่ละร้านก็จะไม่เท่ากันสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับส่วนการซื้อแบบติดโปรก็สามารถซื้อได้ที่ราคาประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับขึ้นไปจนถึง เจ็ดพัน บาทซึ่งราคาแต่ละค่ายมือถือก็จะไม่เท่ากันนะครับรวมถึงก็ยังมีส่วนลดต่างๆนะครับที่เราสามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้สำหรับการซื้อแบบติดสัญญานะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับบอกเลยว่าใครที่สนใจกำลังอยากจะซื้อ iPhone 13 ในช่วงต้นเดือนตุลาคมแบบนี้ลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นกันนะครับว่าน่าซื้อไหมในเรื่องของสเปคนะครับ iPhone 13 ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับถ้าเรานำมาเทียบกับราคา iPhone 13 มีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับกล้องหลังเป็นแบบแนวทะแยงความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าท่านจะซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ทำคอนเทนต์ไว้ไลฟ์สดนะครับรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับซึ่งถ้าให้สรุปก็คือใครที่อยากจะได้ iPhone ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็สเปคดีๆเน้นใช้งานยาวๆก็แนะนำ iPhone 13 รุ่นนี้ไปพิจารณาได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมีราคาจากหลายร้านเหมือนเดิมมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สั่งซื้อวันนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งราคานี้จะเป็นราคาปกติทั่วไปนะครับไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นถ้าเป็นช่วงโปรอย่างเช่นเดือนนี้ก็จะเป็นโปร สิบ สิบ นะครับราคาจะลงไปอีกอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับซึ่งก็สามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเพิ่มไว้ในตะกร้าก่อนได้ถ้าลดราคาค่อยสั่งซื้อนะครับรวมถึงตอนนี้ก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดเพิ่มได้อีกถึง หนึ่งพั สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ยังไงลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เขาให้ผ่อนสูงสุด ยี่สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ จะจ่ายผ่าน mobile banking สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ก็ทำได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหน มีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ไปดูต่อกันที่ร้านที่ สองสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio by เอส พี วี ไอ นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ มีให้เลือก สอง สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ ในช่วงเดือนตุลาคม นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านนะครับ ชอบร้านไหนเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกร้านนี้ขายในทาง Apple นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทนะครับ เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้จะเก็บผ่อนผ่อนได้ถึง สี่สิบแปด เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสอง บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio by เอส พี วี ไอ นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์เหมือนกัน จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เก็บโค้ดส่วนลดก็ลดเพิ่มได้อีก หนึ่ง ถึงสองพัน บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ได้ มีให้เลือกทั้งหมดก็ประมาณ หก สี ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ เลือกมาให้ดูกัน สาม ล้าน ชอบร้านไหนเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนตุลาคมสำหรับการซื้อ iPhone 13 บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 ลดราคาล่าสุดเหลือ เจ็ดพันสามร้อยสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคานี้เขาจะมีส่วนลดให้ สอง แบบเลยนะครับ ก็คือส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์นะครับ ลดเพิ่ม หนึ่งพัน มีโค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เอ็ม ดี หนึ่งพัน ตรงนี้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานานนะครับ รับส่วนลดสูงสุด สองพัน บาท เพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีส่วนลดให้รวมกันถึง สามพัน บาทเลยนะครับ ถ้าท่านใช้ True มานานแล้วก็สั่งออนไลน์ด้วย ก็จะสามารถซื้อ iPhone 13 ได้ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งส่วนลดตรงนี้ต้องไปสอบถามก่อนที่จะซื้อนะครับ ที่ศูนย์ True Shop หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับ ถ้าเราได้ส่วนลด สองพัน ราคาจะเหลือ ห้าพันสามร้อยสิบ บาท แต่ว่าถ้าเราได้ส่วนลด สามพัน ราคาจะเหลือ สี่พันสามร้อยสิบ บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา นี่เลยนะครับ แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา เจ็ดพันสามร้อยสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา แปดพันแปดร้อยสิบ บาท ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ราคา เจ็ดพันสามร้อยสิบ บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ แต่ว่าโปรนี้จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา แปดพันแปดร้อยสิบ บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา เจ็ดพันสามร้อยสิบ บาท ย้ายค่ายออนไลน์ราคา เจ็ดพันสามร้อยสิบ บาทเหมือนกันนะครับ เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา แปดพันแปดร้อยสิบ บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม พร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา เจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า โปร เก้าเก้าเก้า ราคา เก้าพันแปดร้อยสิบ บาท โปร เจ็ดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบ บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทเท่านั้น ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac ห้า จี iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับ ส่วนลดจะมี สอง แบบเหมือนกัน ก็คือส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ รับส่วนลดอีก หนึ่ง พันห้าร้อย แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับรับส่วนลดสูงสุด สองพัน บาท ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถไปสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน รวมถึงลูกค้าของ AIS นะครับราคาเพียงแค่ เจ็ดพันหกร้อย ส่วนลดมีส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ